สวัสดีค่ะ พบกับติวเตอร์เยลอีกแล้วนะคะใน DanishRoom นะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลจะมาสอนทุกคนพูดคำว่าอากาศมันร้อนนะคะ พูดยังไงให้มันหลากหลายและไม่ซ้ำซากนะคะ ก็ตอนนี้นะคะอากาศร้อนมากเลยค่ะที่เดนมาร์กตอนนี้ก็เป็นช่วง sommer นะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ โอเค เรามาเริ่มประโยคแรกกันเลยนะคะ ใครที่เคยเรียนภาษาเดนมาร์กก็อาจจะได้ยินบ่อยๆที่ประโยคที่ใช้ประจำประจำนะก็คือ det er varmt มันแปลว่าอากาศมันร้อนนะคะ เราจะบอกว่ามันร้อนมากล่ะ Det er meget varmt. Det er mega varmt. <gasps> ร้อนมากๆเลยนะคะ ประโยคนี้ Det er brændende varmt. มันร้อนจริงๆ ร้อนตับจะแตกแล้ว Det er varmt som i en bageovn. คำสุดท้ายนี่ก็คือมันร้อนมากๆ ร้อนจริงๆ เลย คือแบบโอ๊ยอยู่ไม่ได้แล้วอะนะคะ ก็เดี๋ยวเยลทวนให้ Det er varmt. Det er meget varmt. Det er mega varmt. Det er brændende varmt. Det er varmt som i en bageovn. นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะนำประโยคไปใช้อย่างหลากหลายนะคะ วันนี้ DanishRoom ก็หวังว่าจะให้ประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะโอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอของเยลแล้วก็กดไลค์บนแฟนเพจนะคะ แล้วก็กด follow แฟนเพจของเยลแล้วก็กด subscribe ที่ YouTube Channel นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ